เพลงประจำตัวมาแล้วอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยาวๆยาวๆอ่ะบอกเลย สวัสดีนะครับผมจะมาเปิดได้ข่าวว่าลอตเตอรี่ปรับใหม่อ่ะ และที่ผมรู้อย่างหนึ่งรู้สึกว่า <laughs> แบบว่าถ้าใช้เพชรซื้อครับซื้อใช้เพชรซื้อใช้คูปองซื้ออย่างเงี้ย มันจะเพิ่มโอกาสนะครับผมเพิ่มเยอะมากอ่ะ ปกติมันก็เยอะครับผม สปิงหนึ่งดรอ ไป อัดยังอัดใช่ไหมเนี่ย ไปไม่ต้องหวังอะไรมาก สูตรเปิดลอตเตอรี่จัดไปครับผม ไอ้เหี้ยดนตรีแม่งก็สุดยอดอ่ะ โคตรเร้าใจ ถ้าผมได้นี่ <laughs> บอกเลย มันกดไปกี่รอบไม่นับเลยอ่ะ34 36 37 8 9 40 11 12 13 14 15 16 17 8 9 10 นับอะไรของกูวะ เออมาเว้ยเฮ้ย กดไม่ติดละมาเว้ย5 ครั้งแต่ไปกูโอ้โหมันได้เพชรแล้วอ่ะเพชรมันขึ้นแล้วอ่ะ เพชรมันขึ้นแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ย เอ้ยโอ้ของจริงเว้ยสุดลอตเตอรี่ครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งได้อ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดของแรกเลยอ่ะโอ้ เนี่ยพอใจอ่ะ ไอ้เหี้ย โคตรพอใจอ่ะ นี่มันของจริงบอกเลย ไปที่ กูจะออกมาจากร้านค้าทำไมวะเนี่ยโอ้แต่กูจะเข้าไปอยู่แล้ว เข้าไปฮีโร่ดีกว่าครับผม ไง เฟียวเงาะไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ต้องมีดราม่าแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยบอกไอ้สัตว์สูตรหาอะไรมึงสุ่มไม่เห็นได้เลยคุยพ่องอ่ะ มันสุ่มได้เนี่ย มันคือหลักฐานนะเว้ยเนี่ย หยิดเช่โอ้โหแม่งของจริงอ่ะ เอาแล้วผม นะ เอาตีแม่ง สุดยอดอ่ะ ไฟ วอล ฟ็อกไงเฟนิกซ์ฟัตวอลฟ็อก นะ นึกถ้าเกิดสุ่มแล้วได้ skin เนี่ยโอ้โหได้ skin พร้อมตัวนี่บอกเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยกูทำไปได้ยังไงวะ เอามีโอกาสหน้าก็จัดต่อเว้ย กูลืมแคปจอเลยนะ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ